ก็เอามือไปมมืลลทักกดีโกนักเด็ต่หันี่เหมาลสโกกจะยองกลึกทารยาดอทัหันี่ตากคสเลปกตสโกอนียมีเวลานิมมีเวกจะยองอัลลิเมพลเป็นมีเวลกจะยงอัลิเมพลเค้ปกับพักจะยองกลึกทาเลยเว้ลีกทกริสุอาโคสเซอชโปคีเนตว่าดีสวีซ Sume pe li kwe as sa le pe sallo Do pa keyon sinyavè Dop pave k kele lo Do Po najapa kri pota omunna masadi Pekewet la li me ple Meme le pe do pu do pe le mo lupa la ranne a meda pa parapo. แา่ลลิ้มเพนีนโม่โยก่อนเอนมาฮาเโยเวบุเลกิเมะลราบก่อนเนกที่ราลิ้มมพลนีเน่อดกขอขายขอขายขอครัวขอคข่ยังไนั่นไมเลฮาเราเเลอเอาไดกบยอในก็ที่เวลากบยอลิเมเพลเลกาโดกาจีกาควยเออปะพาวดปะที่เวลานั่ไม่เหรอเราไปเดวากกรอ นืทีว่าลีมาพลเอบีซีดีเออจาเนี่ยอะคนี่ปวเนายรเลตินียาเลปเกดะก็จะอยู่อาุมูวานีปะโอ้เพลปะชอเปรชินงปะาวบะอืมนา่นเจาสัวนันเนี่จาวนนเนีนอสัวนนเนายอวเออนา่เี่ยปะบายพอนั่นเนี่ยปะคริพพ่เออ နားနေပါထစိပွားအဲအဝေးပဒပွယ်မူလူပါလာနေပါဝဘာတို့တမထလေမူလူပါလာပါအဘဲအဘဲပဒပွယ်ခိဖိုကဒက်ဒန်နိအဘဲရနိပဖါလောပစပါเออပရကနိအိုချာလနေပဖါပါရောကေပတရာဒိုယာချီတောမူနေယမလဲလောဝေဘကဘချမလဲယောမစီကွာယာဟေး อับราฮัมค pues ุณเป็นคนที่ไหนครับเจมส์เดียวผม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 เพลงคงกรุเทพในช่วงปัจจุบันไอะปัจจุบันนาบาแล้วเนี่ลกุลซอนเนผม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 เป็นคงกรุเทพปัตตานีเเซียในแก่คงกรุเทพในแกปะโบโกโปเซียในเกียยูมาตัลล์ในเกียยูมาตบบาในเตียยูซาปักเจาโค ปัดว่าบาลบล็อกอลออืมนี่ม่เหรอเมริกาก็อรอนี่ไม่เตเลยยานย์จะเกิดอะไรป้มริกะบผโยบเล่าพี่อีนี่ต่ะกอลลาววันนี่ก็ทุกท่ออืมป้าพายบาลบล็อกอลองนี่แม่แต่ลก็ไมยอรอนี่ก็เต่ละไยอนี่เตเละยอม้วิ่งกูเอออเกจะพักวิ่งพนี่ต่พยอยดวมื่ต่รอกวิ่งพาด้ พักปบปอดว่าบอ่าปอดกนนี่ตมปกรคูบปกนี่ักเจอูลเอจานอะคตหายนตะเวปดูเวเลมูลุปลันดอเวออลีสอคีนีอลีสอคีจตอลีสอคีโตวน่รอนนี่อะตพาลีอชคจิบอลีสอคีนมีนาปวนยะพาปวนยาตามูดอเว วันนี้ไปเกิดะรก็จะอยู่ในเมเปิลสปอร์ลูเดวนะปะฮัตฮัลล์ปะอูทฮัลล์นี่ปะพัวะดีสโดีเมเปิลดีสโดอเวรยอยกับลท้าอะกูตั้งในี่เท่ากับอยูอตมนตลัลทากดีกูนกะเดนี่เมื่กิจะยู่ในเมพปินอูทปูนปูนปะพันนบะนี่เละปูนปูนปะพันนบะนั่นนี่มมตระกันเลยเกิดกตัลกีเอาไว้ วลุตัดดสเกวาพกหตนาเฮลโอเอาไวม่ยัตนาดยึบบน่ปกลก็ปกลเอาไว้ปอลูเทวดาปามิลเยสุรุกันย์งมิลเยสุมิลกตบบน่ฮาจักวีตนาเพลิดเพลินเลยดยจิ nalo lo Jesus mi na ba hata kuida. Ta ka holo sa polo si te la ba ne. Ta na te cho le. Ta na te cho da polo ta do so wa phu kwa a te cho cha le. So ske wa phu kwa polo ta do. So polo ne je si nya. Ke sa Jesus kri So petrum je si So yo han เนีันมมตาระกาเลี่ยนตาน้าดเลนเนี่เนื้อช่อินเนาเนตาสีตากโตเนตาปัสสาะสัตาน้าดเลนเนี่สิหยาบดะเนยมพัลลุตาดอกัวตานาตัดปาเข้าวะเนีมื่ปาโยอาอพเละไยาพีพัทเลยอไวตาน้าเป็นเซิสาบะ

အမ်နေတောမူလောနမီနကချာယောလီမေပလိုနေတူမေလပမဖာရောအဟပလောအဝေအဆူလဘူရဲ့ဆာလဘူနမေဖာကင်တောမူတားလာနအာအဆူခေကေဆာယေကေဒိုပလောဆူတမူဆာတမူဒိုပလောဆူဟာဂူဆာဟာဂူ ไม่ทีบกันนะไม่พาวกันตาวมุตาล่ะไม่ทีบกันตาวมุตาลเนีอาสสมุนก็แสามมุนก็เออคนตายนี่คือสายสุขลีโลเวลนี่คนะอัลลีเมลพลัลพลัลนียอตปูกตปูกนมาตะปูกตะปูกเดอเวนี่แเกกจะยวอัลลีเมลพลพลเลพอไม่พาวตาลเนี่อสามมพอไม่พาตาลเนี่ยพอทอพอมพาตาลเนี่ยออพอมวิเฮ้จานี่ก็ไดเโอเคตายีดเว you are akulutara urapai mo yala telamukura kokochoke gen taw mu maciogen taw mu tara da kono kada ni me da pata choke che wanelo bane amule ke cha yo khatimenya go di kono kada te ke ame